สาธารณชนครับ ผมก็บอกว่ามีคนคิดคือผมว่า เขาหมุนได้ เขาเต้นได้เหมือนกับคนทั่วไปตามที่ผมพ่อพ่อเรียนตาเบิ้งประโยชน์เขาจะมีอิริยาบถการ entertain ในการเต้น ถ้าเธอซ้อมพ่อพ่อสังเกตเขาเขาจะมีความสุขในการเต้นของเขา อ่า ที่แรกพ่อคิดว่าเด้พ่อ เข็ดบุกนี่แดนเซอร์ถ้าอ้วนๆเขาเจ้าจะไปใส่สุดจังไหนเฮาคือเฮาคือคิดยากเลยหนึ่งเปียงผา อันนี้ว่าให้ฟังตรงๆเลยหนึ่งเปียงผาเพราะเท่าตัวนี่คนใหญ่บ่ล่ะสอง
สอง
ก็คือ
บ่มีหม่องนั่ง
เออกินที่นางหมู
ใช่ใช่
เอาบ่ให้ฟังชัดเจนเลยอันนี้บ่ได้ว่าบ่ได้บ่ได้เหยียดนะครับแล้วก็สามเพิ่นอาจสิ อ่ารับประทานอาหารหลายก็หมูเท่าโตจังซี่นะ
แต่ว่าเวลากินเนื้อย่างกันกันอิ่มละแม่เสือนั่งไปน้ำเด้อหนูเอา
แม่นบ่ลูก
ใช่ใช่มันค่อยคุ้มลูกมันค่อยคุ้ม
แม่นบ่ อันนี้ เออ สู้บ่ได้ พ่อก็เลยวางสิลูกอันนี้เว้าเนาะ ก็บ่ฮู้ว่ามันเป็นความคิดเห็นผู้ใดเฮ็ดก็สั่งอันนี้เป็นความคิดจากผมเด้อผมคิดไว้แล้วก็ถ้าออกซื้อไป ผมอยากได้แบบนี้สักสิบคน ไม่ได้เกี่ยวกับหักบ่หักเฮ็ดให้หักเบิ่งให้มันดังเบิ่งถ้าเฮ็ดให้เวทีพอหักได้อะเออเฮ็ดให้เบิ่ง นะ ยังก็ไว้ฟังดู เมมฟังเอาตีร่างกาลงหันหนูก็เฮ็ดมาแล้ว โอ้นี่นี่คือสิ่งที่หมอลำยังไม่ทำเอามันเป็นความคิดเป็นไอเดียที่อยากอยากทำแต่ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสทำได้ไหมเพราะว่ามันยังไม่ได้ครบคนอยู่ถ้าทำให้ครบคนรุ่นนี้พ่อต้องการขอสิบคน อ้าว
ที่ผ่านมามันมันมีมาอยู่ประมาณห้าหรือหกคนเนี่ยมันทีมไหนแม่พ่อ
ครูวีครูวีพิจารณาเด้ออันนี้เป็นโจทย์ที่ผมเอาโจทย์ให้ครูวี ครูวีคิดไปเลยจากนี้ฮอดอนาคตขณะแต่แต่บ่ได้ว่าเอามาตุยนุย
ออนซอนเพชรลำเพลิน ปังปังรวยรวยงานหลายๆจ้า สวัสดีค่ะ เอฟ ซี พี่ๆน้องๆของ วี วี่ News นะคะ และก็รวมทั้ง เอฟ ซี คำหล้า เอฟ ซี เพชรลำเพลินนะคะ หลังจากวันนี้ที่ได้ดู นะคะ ดูคลิป ในเพจเพชรลำเพลินนะคะ ก็ ก็ติดตามทุกวันนะคะ ก็ต้องได้ดูทุกวันอยู่แล้วนะคะ คือไม่เบื่อค่ะ วันไหนไม่ได้ดูนี่ ถ้าไม่ได้ดู ถ้าวันไหนทำงานก็ต้องดูช่วงเย็นนะคะ ช่วงเช้าก็รีบ แต่วันนี้วันหยุดก็ได้ดูคลิป ดูแล้วดูอีกประมาณห้ารอบค่ะ ดูแล้วเพลินค่ะ คลิปนี้ดูเพลินมาก ดูอบอุ่น ดูไปด้วยยิ้มไปด้วยนะคะ เหมือนเราได้เข้าไปอยู่ในครอบครัวเพชรลำเพลินเลยค่ะ วันนี้นะคะหลังจากดูบรรยากาศงานปฐมนิเทศปีสามของเพชรลำเพลิน แล้วได้ดูได้ฟังพ่อผู้ใหญ่บ้านของเรานะคะ เรียกชื่อลูกๆแต่ละคนนะคะ ออกมาพูดมาคุย เหมือนกับเป็นการเปิดตัวเป็นการแนะนำตัวในครอบครัวเดียวกันนะคะ แล้วก็คุยกับลูกๆแล้วนะคะ เห็นพ่อผู้ใหญ่บ้านคุยกับลูกๆแล้วรู้สึกอบอุ่น รู้สึกรักเพชรลำเพลินขึ้นมาเรื่อยๆ รักเพิ่มขึ้นทุกวัน ดูแล้วช่างเป็นครอบครัวหมอลำที่ดูอบอุ่น ดูท่านไม่เลือกหน้าตานะคะ หลังจากที่ได้ดูคลิปนี้แล้วดูแต่ละคนก็หน้าตาก็ธรรมดาคือไม่ได้แบบเด่นมาเลยอะไรประมาณนี้ไม่ใช่นะคะ ดูท่านไม่เลือกหน้าตาหุ่นทรงนะคะ ขอแค่ให้มีใจรักพ่อผู้ใหญ่นะคะ หรือบอสเพชรลำเพลินของเราก็เปิดโอกาสให้ทุกคนแล้วนะคะ ขอให้ยังไงก็ขอให้ปังๆนะคะสำหรับเพชรลำเพลิน ดูแล้วรู้เลยว่าท่านแบบ คือไอเดียของท่านความคิดของท่านดูแบบ ยังไงล่ะ รู้เลยว่าท่านคิดประมาณว่าค่าของคนอยู่ที่ผลของงานจริงๆนะคะพ่อผู้ใหญ่และแม่พร ท่านเอาจุดด้อย มาเป็นจุดเด่นได้ เอาความไม่ลงตัวให้เกิดเป็นความลงตัว เพชรลำเพลินไม่ต้องเหมือนใคร นี่คือไอเดียที่โดดเด่นของเพชรลำเพลินของพ่อผู้ใหญ่บ้าน หรือของคุณแม่พรพิรดีนะคะ ท่านคือผู้ให้จริงๆให้โอกาสคนจริงๆ และทำให้เพชรลำเพลินดูแตกต่างจากคณะหมอลำคณะอื่นๆ แตกต่างจากยุคเดิมๆ อันนี้แอดขอบอกตรงๆนะคะว่า เคยดู นะคะ เคยติดตามมาหลายคณะนะคะ ไม่ใช่ว่าแอดก็จะ คือชอบดูหมอลำอยู่แล้วก็ต้องดูทุกคณะดูหลายๆคณะนะคะ แต่คณะนี้มีความเด่น เหมือนกับน้อง น้องคำหล้าที่มาจากสปป.ลาวก็ท่านก็เลือกแบบเออดูมีเอกลักษณ์ดูท่านไม่ได้เน้นเสียงนะ ท่านดูภาพรวมดูหลายๆอย่าง อันนี้ก็เหมือนกัน ท่านดูแต่ละคนที่มาสมัครใน วงเพชรลำเพลินนะคะ ดูไม่ได้ เด่นอะไรมากมายไม่ได้สวยหล่อประมาณนี้นะคะ แต่ท่านก็รับขอให้ มีใจรัก มีใจรักในการทำงาน ขยันรู้จักหน้าที่ของตัวเองและตั้งใจทำงาน ยิ่งดูเพชรลำเพลินนะคะ แต่ละคลิปก็ยิ่งรักแล้วก็อยากจะช่วยดัน อยากจะช่วยเชียร์ให้ปังๆดังๆ มีงานเข้าเยอะๆในฤดูกาลนี้นะคะ มันเป็นเสน่ห์จริงๆนะคะสำหรับเพชรลำเพลิน ดูแล้วยิ่งรักยิ่งหลง ดูแล้วไม่อยากจะหยุดดูนะคะ ดูหลายๆรอบก็ยังดูได้ไม่เบื่อ อันนี้คือเสน่ห์ของเพชรลำเพลิน
คนซ้ำไม่ไหวเนี่ย
มีเพื่อนที่ไหนหนูเรียก
บ้านพระเอกเต้
อืม
เอ่อลูกเจ้าพ่อพญาแร่ตัวนี้
พระเอกเต้ในอนาคตหนูระวังนะลูกเริ่มละเริ่มละเนี่ยมาจากชัยภูมิด้วยกันเนี่ย
นี่ เออโอ้ เอาสู้ๆให้น้องจังน้อยแน่น้องจอยเด่นเสืออ่านี่คือสีสันเลยครับ
ใช่ใช่ใช่
สีสัน นี่ว่าธรรมดาผมเห็นผมจะว่าคิดได้ว่าเขาจะใส่วิธีการแบบใดเขาต้องการที่จะมาทำงานกับเรานะครับบทบาทใดกันเดี๋ยวตามขั้นตอนเนาะเอาแบบฉบับรวดเร็วเอาอันนั้นครับให้น้องเดาเอาพี่เต้ของเราพี่เต้เดียนเอาเนี่ยพี่เต้เดียนเอาขยับมาเท่านี้ให้รวดเดียวจะได้พักเบรกเนาะมันอีกเกินเวลาใช่หรอเดี๋ยวนะไหนล่ะเอาลงมาไอ้ล่ะหัวสีแดงๆนั่นผู้เล่น
ให้ยืนขึ้นเลยให้ยืนขึ้นเลย
เหมือนเกาหลีเลย
แม่แม่
น้องเจมเจมจิโอ้ไม่ธรรมดาน้องเดี๋ยวลูกฟังอ่านก่อนเอาคือเจมส์ไรเจมส์นะลูกหัวโตเป็นคู่จิ้นกันบ่ลูกเข้าใจโอ้พอไม่ได้เจ้าเด้อมันอยู่น้องกันน้องเจมเออสองเจมพี่บิ๊กอ่าพี่บิ๊กเอออันนี้พี่บิ๊กโอ้พี่บิ๊กแดนอ้าวอ่าน้องเมเบิลโอ้มันไม่เมเบิลมันมีหลายคนละโอ้เมเปิลสิโอ้อันนี้เมเบิลกันย้อนนะเอาขึ้นซื้อก็ยังลูกสาวข่อยทุกคนได้ล่ะอันนี้คืออะไรเนี่ยเฮ้ยไหนไหนมานี่มานี่แป๊บเดียวขอกันแป๊บเดียวแป๊บเดียวครับมาเลย
บอกให้ยืนขึ้นเลย แม่ว่าแล้ว
มาเลย ขออนุญาตเด้อเอามึงนี่เอาเอาใครเกียรติกันครับอย่าเพิ่งอดเอานะครับเดี๋ยวจบเทียเดียวแล้วเขาไปพักเบรกนะครับมาครับโอ้
สังเกตสังเกตหน้าอกนางอ่ะเราไม่ต้องถาม
เป็นไงคะ คลิปตัวอย่างที่มีให้ดูที่เอามาให้ดูนะคะ ก็เป็นเครดิตจากเพจเพจเพชรลำเพลินนะคะ ก็ต้องขออนุญาต คืออยากให้ เอฟ ซี พี่ๆน้องๆได้ดูเหมือนกันนะคะ ยิ่งดูก็ยิ่งชอบ เพราะเพชรลำเพลินมีสิ่งใหม่ให้พวกเรา เอฟ ซี พี่ๆน้องๆคอยติดตามอยู่ตลอดเวลา ดูบรรยากาศตอนนี้ในวงคึกคักเป็นพิเศษ ยอดผู้ติดตามช่องหลักก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เรานะจะปฏิเสธไม่ได้ว่าส่วนหนึ่งก็คือ เอฟ ซี ของน้องคำหล้านะคะ ต่อไปวงเพชรลำเพลินจะดีขึ้นเรื่อยๆ บรรยากาศในการทำงานไม่ว่าจะเป็นการทานข้าวหรือการทำงานการซ้อมการอะไรนะคะ การเตรียมความพร้อม บรรยากาศอบอุ่นมาก ครอบครัวเพชรลำเพลินขอให้ทุกคนรักกันไว้นะคะ แล้ววงเพชรลำเพลินจะไปได้สวย และแอดก็ขอชื่นชม ชื่นชมในหัวหน้าวงเพชรลำเพลินที่ให้โอกาสน้องๆในวงทุกคน และให้ความสำคัญกับทุกคน ยังไงก็ขอให้ทุกคน ทุกคนมี ทุกคนที่อยู่ในวงเพชรลำเพลินนะคะ ในองค์กรทำให้องค์กรไป ไปได้สวย แล้วก็อยู่ด้วยกัน ขอให้มีความสามัคคีกัน ทำงานเป็นทีมเวิร์ก แอดก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นกำลังใจส่วนน้อยๆ แต่ก็ให้เต็มที่นะคะ ดันตลอด ช่วยตลอดนะคะ ดูทุกคลิปนะคะ ของเพชรลำเพลิน และขอให้เพชรลำเพลินก้าวไปข้างหน้า โด่งดังไปทั่วโลก เป็นกำลังใจให้เพชรลำเพลินเด้อจ้า อย่าลืมสุดท้ายนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของแอดและช่อง วี วี่ News ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สาธารณชนครับ ผมก็บอกว่ามีคนคิดคือผมว่า เขาหมุนได้ เขาเต้นได้เหมือนกับคนทั่วไปตามที่ผมพ่อพ่อเรียนตาเบื้องประโยชน์เขาจะมีอิริยาบถการ entertain ในการเต้น ถ้าเธอซ้อมพ่อพ่อสังเกตเขาเขาจะมีความสุขในการเต้นของเขาอ่าที่แรกพ่อคิดว่าได้พ่อเข็ดบุกนี่แดนเซอร์ถ้าอ้วนๆเขาเจ้าจะไปใส่สุดจังไหนเฮาคือเฮาคือคิดยากเลยหนึ่งเปียงผาอันนี้ว่าฟังตรงๆเลยหนึ่งเปียงผาเพราะเข้าตัวนี่คนใหญ่บ่ล่ะสอง
สอง
ก็คือ
บ่มีหม่องนั่ง
เออกินที่นางหมู
ใช่ใช่
เอาบ่ให้ฟังชัดเจนเลยอันนี้บ่ได้ว่าบ่ได้บ่ได้เหยียดนะครับแล้วก็สามเพิ่นอาจสิอ่ารับประทานอาหารหลายก็หมูเท่าโตจังซี่นะ
แต่ว่าเวลากินเนื้อย่างกันฉันอิ่มละแม่เสือนั่งไปน้ำเด้อหนูเอา
แม่นบ่ลูก
ใช่ใช่มันค่อยคุ้มลูกมันค่อยคุ้ม
แม่นบ่ อันนี้เออสู้บ่ได้พ่อก็เลยวางสิลูกอันนี้เว้าเนาะก็บ่ฮู้ว่ามันเป็นความคิดเห็นผู้ใดเฮ็ดก็สร้างอันนี้เป็นความคิดจากผมเด้อผมคิดไว้แล้วก็ถ้าออกซื้อไปผมอยากได้แบบนี้สักสิบคน ไม่ได้เกี่ยวกับหักบ่หักเฮ็ดให้หักเบิ้งให้มันดังเบิ้งถ้าเฮ็ดให้เวทีพอหักได้อะเออเฮ็ดให้เบิ้ง นะ ยังก็โว้ยฟังดู เมมฟังเอาตีร่างกาลงหันหนูก็เฮ็ดมาแล้ว โอ้นี่นี่คือสิ่งที่หมอลำยังไม่ทำเอามันเป็นความคิดเป็นไอเดียที่อยากอยากทำแต่ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสทำได้ไหมเพราะว่ามันยังไม่ได้ครบคนอยู่ถ้าทำให้ครบคนรุ่นนี้พ่อต้องการขอสิบคน อ้าว
ที่ผ่านมามันมันมีมาอยู่ประมาณห้าหรือหกคนเนี่ยเป็นทีมไหนแม่พ่อ
ครูวีครูวีพิจารณาเด้ออันนี้เป็นโจทย์ที่ผมเอาโจทย์ให้ครูวี ครูวีคิดไปเลยจากนี้ฮอตอนาคตขณะแต่แต่บ่ได้ว่าเอามาตุยนุ่ยย่างย่างเดียวก็กินเด้ผมจะอยากได้คนที่เต้นได้เหมือนเขาเลย
ใช่ใช่
มันจะมีโชว์ที่ยังให้โชว์ดีๆมากหลายโชว์นะครับโดยตรงน้องชื่ออะไรครับหนู น้องปอยค่ะคุณ อ่าตัวฟังนะ โอ้ น้องปอยคนใส่ลูก ชัยภูมิ อำเภอไหนลูก บำเหน็จนรงค์คอนสวรรค์คอนซ้ำไม่ไหวเนี่ย
อืม มีเพื่อนที่ไหนหนูเรียก
บ้านพระเอกเต้
อืม
เอ่อลูกเจ้าพ่อพญาแร่ตัวนี้
พระเอกเต้ ในอนาคตหนูระวังนะลูก เริ่มละเริ่มละเนี่ยมาจากชัยภูมิด้วยกันเนี่ย
<laughs> นี่ เออโอ้เอาสู้ๆให้น้องจังน้อยแน่น้องปอยเด่นเตะอ่านี่คือสีสันเลยครับ
ใช่ใช่ใช่
สีสัน นี่บ่ธรรมดาผมเห็น ผมจะว่าคิดได้ว่า เขาจะใส่วิธีการแบบใด เขาต้องการที่จะมาทำงานกับเรา นะครับบทบาทใดกันเดี๋ยวตามขั้นตอนเนาะเอาแบบฉบับรวดเร็วเอาอันนั้นก็ ใครน้องเดา เอาพี่เต้ของเราพี่เต้เดียนเอานี่พี่เต้เดียน เอาขยับมาเท่านี้ให้รวดเดียวจะได้พักเบรกเนาะมันอีกเกินเวลาใช่ไหม เดี๋ยวนะ ไหนล่ะเอาลงมาไอ้ล่ะหัวสีแดงๆนั่นผู้เล่น
ให้ยืนขึ้นเลย ให้ยืนขึ้นเลย
เหมือนเกาหลีเลย
แม่แม่
น้องเจมเจมจิโอ้
บอกว่ายืนขึ้นเลย
ไม่ธรรมดาน้องเดี๋ยวลูกฟังอ่านก่อนเอาคือเจมส์ไรเจมส์นะลูก หัวโตเป็นคู่จิ้นกันบ่ลูก เข้าใจโอ้ บอกมาได้เจ้าเด้อมันอยู่น้ำกัน น้องเจมเออสองเจม พี่บิ๊กอ่าพี่บิ๊กเอออันนี้พี่บิ๊กโอ้ พี่บิ๊กแดนอ้าวอ่า น้องเมเบิลโอ้มันไม่เมเบิลมันมีหลายคนละโอ้เมเปิลสิโอ้อันนี้เมเบิลกันย้อนนะเอาขึ้นซื้อก็ยังลูกสาวข่อยทุกคน ได้ล่ะ อันนี้คืออะไร เฮ้ย ไหนไหน มานี่มานี่แป๊บเดียวขอกันแป๊บเดียวแป๊บเดียวครับมาเลย
แม่ว่าแล้ว
มาเลย ขออนุญาตเด้อเอามือนี้เอาเอาใครเกียรติก่อนครับอย่าเพิ่งอดเอา นะครับเดี๋ยวจบเทียเดียวแล้วเขาไปพักเบรกนะครับ มาครับโอ้
สังเกตสังเกตหน้าอกนาง อ่ะเราไม่ต้องถามว่าเป็นหญิงหรือเป็นชายเราสังเกตหน้าอก
ฟังก่อน มาอยู่แรกๆกับพ่อพูดว่ายังไงตอนแรกๆมาอยู่กับพ่อตั้งแต่อยู่กับคุณย่าสุภาพ อ่าอยู่น้ำตั้งแต่หลายปีเลยครับ
ใช่ใช่
อยู่น้ำพยาบาลกับแม่สุภาพแต่ว่าวางเว้นคือใส่กระโปรงคือใส่ จอเอิก วันนี้คือเปลี่ยนไว้แค่ โอ้ย
นี่ละ กอฝนสิว่าตกฟ้าห้องบึมบัมบึมบัมมากเพราะว่าอย่างแม่แรง
โอ้เดี๋ยวพอสิถามกันคุย
อืม
เจ้า รุ่นนี้เจ้าเอาอยู่ป่ะ อ่ะยังถามยังถามเลย สูงประมาณเกือบร้อยแปดสิบวันนี้ใส่ส่วนสูงเข้าไปแล้วก็สิบ่บอกสองร้อยคนสิว่าย่างต่ำนั่งล่างไปบ่
พิจารณาดูว่าจะอยู่แดนทีมไหน
เป็นชายหรือเป็นหญิงเนี่ยพ่อถาม
อุ้ย
เป็นหญิง
ก็บอกแล้วไงว่าสังเกตหน้าอกนางหน้าอกนางตอนนี้นะดู ที่ว่าวันนั้นแม่ไปไถเอ็มวีคำหลาเนาะไถวีคำหลา
ฟังเลย มันมาอยู่กับพ่อตั้งแต่อยู่กับพ่อตั้งแต่มือแรกแบกนั่งลากครับ
อืม
ขึ้นนั่งลากแบกนั่งลากแบกเล็กแบกแป้นเวที แต่ว่าที่มาเต้นหญิงมันขัดกันบ่เอา ไม่ธรรมดา
ตอนนี้เขาเปิดเผยตัวเองสุดๆแล้วเพราะว่าปกติวันนี้แม่บังคับเด้บังคับว่าต้องให้ใส่สิ่งใส่อย่างนี้จริงๆนะไม่ได้นะสายเดี่ยวนะวันนี้นะ
พ่อ
ใช่ใช่ใช่อืม
ปาดเดี๋ยวอย่าเป่าบัดนี้เต้นหญิง ดูดูดูหนวดกับเข้าดูมัน นี่ว่าเต้นหญิง เบิ่งดู พระฤาษีกับว่าปาน โอ้ยเนาะแดนเซอร์เพชรลำเพลิน
พอดีเมื่อเช้าก็ลืม
นะ พระแดกยัง <laughs> ไปพระพอไพ่วะ ปาด อีคิวซี่ไปโอ้ยพูดแล้ว เบิ่งดู โอ้น้องเฮียที่เรียนไปโอ้ย มันไปเอาอันอันข้างบักบวบข้างบักบวบผู้ใดมาใส่วะ
แม่เห็นตากอยู่บ้านแม่คุยกันกับพี่โมอยู่ว่าเสื้อในใคร
มูมาแลนขับบ้างเมื่อเช้านี่
เพราะบ้านหลังนี้ไม่มีผู้ผู้หญิงแม่ก็ว่าอยู่ นี่ก็เพิ่งปรากฏตัวเนี่ยสองสามวันเนี่ย
โอ้ย เอา โอเคได้ละ ขยับต่อไปเอาลูกสาว เอาคือคือลูกมุมเถอะลูกซื้อว่ายัง โอ้ยก็สมซื้อครับน้องอายนี่จีโอ้ยสมซื้อน้องอายเนาะ น้องอายทั้งเต้นทั้งแดนทั้งร้องเนาะเออลูกสาว โอ้ บ่ทันได้ฮอดคิวอยู่ลูก เออ บอบอเห็นพอเห็นนั่งยามใดเวลาอันนี้คือจุดเด่นนะครับบนเวทีคนนี้ก็เป็นจุดเด่นน้อง น้องนั่นก็เป็นจุดเด่นอันนี้จะเป็นจุดเด่นเหมือนกันเพราะว่าเขาจะมีสรีระที่เป็นจุดเด่น น้องยังกับลูกแดนนี่ น้องนนนี่โอ้ยเพิ่งเอา พี่น้องที่ฮูเล่ขันเป็นไปเขาจะคล้ายๆเป็น ก็เหมือนกับอีคิวซี่เนี่ย เอาต่อไป ลูกไส้และลูกสาวนี่ น้องก๊อฟเออ นี่เพิ่งแดนเพิ่ง ศิลปิน ใช่ละ นี่คือบังใช่ละ ใช่ละ โอ้
เบาหวิวเบาหวิว
เออน้องเอาคน เอา